เบื้องหลังคลิปทำกับข้าวที่บ้าน ไม่ได้อร่อยง่ายๆ ชิวๆ แบบที่ทุกคนคิด ไปจ้ะ ตามติดคลิปมื้อเช้าบ้านๆ ในช่องไอ้ผ้าฝ้ายกัน เริ่มจากแพรตื่นมาก็เห็นนางกับแม่ไปเก็บผักขมในสวน เขามีตากล้องส่วนตัวด้วยอะเลยถามว่าตากล้องคนเนี้ยจ้างมาราคาแรงไหม
หลายบาท หลายบาท
แล้วมันก็มาเสียน้ำตาต่อให้กับหนอน ซึ่งมันลงคลิปไปว่าแพรกลัวหนอนแต่แท้ที่จริงแล้ว
รักสัตว์อะชอบน้องน่ารัก เฮ้ย ไม่เอา เอาดีนี่ น้องน่ารัก น้องน่ารัก
พอเหตุการณ์หนอนผ่านไปแพรก็ถูกมันใช้แรงงานอย่างหนักหน่วงมาก แพรแพรช่วยเด็ดผักขมหน่อย แพรมาช่วยกันเด็ดผักบุ้ง นันทาเรียกมาเหรอถามจริง ทันใดนั้นเองก็มีคนเพิ่งตื่น แพรบอกไม่ได้จริง ๆ ว่าใคร ไอ้ฝ้ายก็เลยไปเล่นงานคนตื่นสายแต่
เจ็บเลยอะ
สมควร ผ่านไปเป็นชั่วโมงอาหารเช้าก็ยังไม่คืบหน้าเพราะเรามัวแต่โต้วาทีเรื่องรากผักบุ้งอยู่ เวลามันทำคลิปแต่ละทีแพรก็คือลูกเบ๊คนหนึ่งค่ะ ในคลิปนางเป็นสาวบ้านๆยืนล้างผักบุ้งแต่แท้ที่จริงแล้วคนล้างคือแพรเอง ผ่านไปพักใหญ่อาหารเช้าก็ยังไม่คืบเพราะเกิดการถ่ายซ้อนถ่ายและซ้อนถ่ายกันอยู่ยังอีกข้าวเช้าจะได้กินกี่โมง
ได้กินอยู่ละ ได้กินอยู่ละ
เจ๊ดำริ้วเขาว่ามางี้ จากนั้นก็เกิดการ speed แม่ครัวผลัดกันควงตะหลิวทุก 3 วิ จะเร็วหรือช้ากว่าเดิมถามหน่อย และในที่สุดกับข้าวทุกอย่างก็เสร็จ แต่ละมื้อความอร่อยให้ 10ความวุ่นวายให้100จ้ะ แล้วถามว่าจะกินได้เลยไหม ไม่เนาะ แม่ดูหนังสั้นรอส่วนหลานกอดเข่ารอ ส่วนแพรหิวจนสลบไปละ